ช่วงนี้ธุรกิจขนส่งกำลังบูมครับสำหรับใครที่มองหารถที่ใช้ในธุรกิจขนส่งอยู่ วันนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย แล้ววันนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหารถที่จะเอาไปใช้ในภาคธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่ง kerry Flash Express นะครับหรือว่าจะเป็นรถร่วมต่างๆนะครับห้ามพลาดเลยสำหรับคลิปนี้ครับแต่ก่อนที่คุณจะไปชมรถสวยนั้นนะครับอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดทุกการติดตามกับที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับเอาละตอนนี้พร้อมกันแล้วครับที่จะนำเสนอในส่วนของรถคันนี้ครับกับ TOYOTA HILUX REVO 2.4 เกียร์ธรรมดาปี 2015 ครับซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหารถที่จะไปใช้งานในภาคขนส่งนั้นนะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยเพราะหนึ่งแหละเป็นรถที่สวยใหม่มากนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับอ่ะมาดูครับความหล่อของเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้ครับรถปี 2015 นะครับผ่านการใช้งานมา พอสมควรนะครับเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะความที่เป็น REVO นี่ไฟหน้าแบบ reflect นะครับ สวยงามนะครับแล้วต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับอ่ะดูด้านหน้าเสร็จความคุ้มค่านะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมดูว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับใช้ในภาคธุรกิจขนส่งแบบนี้ ที่สำคัญคือตรงนี้ครับคุณผู้ชม ยางนะครับ สำหรับการขนส่งหรือว่าขับขี่รถใช้งานรถเยอะๆเนี่ยนะฮะยางนี่สำคัญมากเพราะอะไร คันนี้ครับจัดให้นะครับยางมิชลินเลยนะปี 2019 นะครับใช้งานได้อีกยาวเลยนะสำหรับคันนี้ล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับทั้ง4ล้อนะครับใช้งานกันได้ยาวๆนะครับแล้วคุณมาดูตรงนี้นะครับ ความเนี้ยบของเขา บอกเลยว่าคันนี้นะครับยังใหม่ยังเนี้ยบอยู่เลยนะ ยังใหม่ยังเนี้ยบเลยนะครับอ่ะ ถัดมาครับ อันนี้ให้ดูภายนอกก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาดูความสวยข้างในนะครับอันนี้คือสีเดิมนะ สีเดิมอ่ะด้านหลังนะครับ ยางสวยๆเลยนะครับหล่อๆเลยล่ะยางเนี่ยนะครับ ปึ๊บด้านหลัง ดูแลดีไหมฮะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ พวกนี้อะไรทุกอย่างยังแน่นนะครับนี่พวกกิ๊บพวกอะไรทุกอย่างยังแน่นหมดเลย นะครับแล้วพวกนี้นะฮะไม่มีสนิมไม่มีแน่นอนนะครับมาด้านหลังครับคุณผู้ชม นะครับดูความสวย เดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูเลย นะครับ ตู้ใหม่มาก นะบอกเลยว่า อุ๊ยหนีบมือ นะครับตู้ใหม่มาก ข้างในครับแม็ก liner พร้อมนะครับบางคันคุณผู้ชม ไม่มีแม้กระทั่งแม็ก liner นะแต่คันนี้นะครับมีแม็ก liner ให้นะครับในเรื่องของ การขูดขีดนะครับในส่วนของกระบะ นะครับแล้วข้างในโอ้โหดูดีเลยนะครับขนของได้เยอะมากนะสำหรับใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของการขนส่งพัสดุ นะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่ะ ตู้สวยๆแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าการที่ไปทำตู้แบบนี้ก็หลายตังค์เหมือนกัน นะครับ มาดูฝั่งนี้นะฮะ อันนี้นะให้ดูเลยนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ ผมลืมให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง ยางอะไหล่ มาดูเรื่องของยางอะไหล่ครับ ชิง ไม่เคยลงพื้นคุณผู้ชม ตามดยังอยู่เห็นไหม นี่ ตามดยังอยู่นะ นี่คือรถที่ต้องบอกว่าดูแลดีนะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้น นะ ต้องบอกว่าสวยมากสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคนที่ จะเอาไปใช้งานในภาคธุรกิจขนส่งนะครับ ดูภายนอกแล้ว ดูในห้องเครื่องหน่อยก่อนที่จะเข้ามาห้องโดยสารนะคุณผู้ชมนะ มันจะว้าวมาก นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ว้าวสุดๆว้าวเพราะอะไร กระโปรงเดิมโรงงานนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่เลเบลอะไรยังอยู่ครบ ที่สำคัญครับน็อตไม่เคยขยับ เห็นไหมฮะ รับประกันความสวยเลยคันนี้น็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมนะ จากโรงงาน TOYOTA นะครับอ่ะมาดูที่คานคุณผู้ชม อ่ะมาดูความสวยความเดิมคันนี้เดิมมาก นะครับสังเกตไหมอ่ะมาดูจะได้เห็นรอยที่ ติ๊กมาจากโรงงานนี่ อันนี้คือคานเดิมครับ คานเดิมนะ นี่คือคานเดิมนะฮะนี่เห็นไหมฮะ อันนี้คานเดิมนะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน การันตีได้นะครับอ่ะ ถัดมาครับมาดูภายในห้องเครื่องครับ กับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้าเกียร์ธรรมดา นะครับความใหม่ของห้องเครื่องดู อันนี้ติ๊กจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชม QC จากโรงงานเห็นไหมฮะ รอยสี QC จากโรงงานยังอยู่นะครับ แล้วต้องบอกว่าอ่ะพวกของเหลวอะไรต่างๆยังใส มาดูของเหลว นะฮะนี่ใสมากเห็นไหมฮะ ใสแบบนี้แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบนะครับ นี่คือรถที่เขาดูแลดีนะครับเช็คศูนย์นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบนะครับของเหลวอะไรต่างๆนะครับเช็คตามรอบหมด คุณคุ้มค่าละนะครับยังไม่พอนะ ปกติธรรมดาเนี่ยนะครับรถ TOYOTA เนี่ยนะฮะถ้าเป็นตัว J นะมันจะเป็นกระจกแบบหมุนถูกต้องไหมฮะ แต่คันนี้ครับเจ้าของเดิมไปใส่กระจกไฟฟ้ามาให้ ชึบ เห็นไหมฮะ นี่ไปติดกระจกไฟฟ้ามาให้โอ้โห เท่ไม่หยอกนะครับไม่ต้องใช้มือหมุนละ แล้ว อีกอันนึงครับที่ผมชอบมากนะครับความใส่ใจในรายละเอียดเจ้าของเดิมครับไปติดฟิล์มลามิน่ามาด้วย ชิง เห็นไหมฮะ คุณเคยเห็นไหม รถตู้แห้งติดฟิล์มลามิน่าไม่ค่อยเจอนะคุณผู้ชมนะผมบอกเลย คันนี้นะครับแค่อุปกรณ์ที่เขาตกแต่งมานี่ก็คุ้มละอ่ะมาดูข้างในคุณผู้ชมนะครับ ติดกระจกไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับด้านในครับ สวยๆเลยพวงมาลัย สวยมากนะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับอ่ะด้านใน นะครับคอนโซลสวยนะฮะช่องแอร์ขนาดใหญ่ นะครับวิทยุ AM FM นะครับ CD นะครับแอร์มองเห็นไหมนะครับ เป็นแบบ มือหมุนนะครับปุ่มหมุน นะครับ นี่ไฟ นะครับต้องบอกว่าข้างในนี่ใหม่มาก อันนี้คือรถที่ใหม่มากนะสังเกตนะถ้าเกิดว่ารถที่มันโทรมหน่อยแถวเนี้ยมันจะดำคุณผู้ชม นะครับแถวเนี้ยมันจะดำมาก อันนี้คือรถเดิม นะครับนี่คือรถเดิม นะครับนี่ผมชอบตรงนี้มากมีที่ใส่แว่น นะครับ แล้ว เบาะนะครับ คือยังดูดีอ่ะ นะเบาะยังดูดีนะครับแม้แต่กระทั่งเบาะข้างๆคนขับ ดูดีดูแน่นมาก แทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย นะครับสำหรับเบาะฝั่งเนี้ยนะครับฝั่งข้างคนขับเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งาน นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ฟังเสียงหน่อยละกัน นะฮะ โอ้โห นี่ รถปี 2015 นะครับสำหรับรถในส่วนของภาคการขนส่ง ก็วิ่งมานะครับก็เป็นธรรมดาแหละนะครับสำหรับรถที่ใช้ขนส่ง นะครับ 182,000 กิโลณปัจจุบันนี้ นะครับก็ถือว่าวิ่งใช้งานปกตินะครับสำหรับภาคขนส่ง นะ แอร์เย็นนะครับ วิทยุล่ะนี่
ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ
วิทยุดัง นะครับ ฟึบ เสร็จแล้วนะครับ มีช่อง power outlet ให้ นะครับตรงนี้นะครับช่อง power outlet นะฮะอ่ะฝาปิด เห็นไหมครับปกติธรรมดาเนี่ยถ้ารถใช้งานเยอะจริงๆเนี่ย ฝาปิดตรงนี้มันหายไปละ นะครับอ่ะมาดูกระจกไฟฟ้า ฟึบเท่ไหมเท่ไหม เห็นไหมฮะ ตัว J มีกระจกไฟฟ้าติดฟิล์มลามิน่า นะครับแล้วที่สำคัญคือรถมันเดิมมันใหม่มากนะครับ นี่ ไม่มีริ้วรอยนะครับในเรื่องของการเฉี่ยวชนนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง รถดีรถสวยขนาดนี้ อดใจไหวแล้วครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่จะเอาไปใช้ในภาคขนส่งไม่ว่าคุณจะวิ่งร่วม แฟลตนะครับ kerry นะครับ อะไรอีกอะ เอ็กซ์เพรสนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆค่ายนะครับสำหรับในเรื่องของภาคขนส่งซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่าบ้านเราบูมมากนะครับธุรกิจภาคขนส่งนะครับบูมจริงๆใครที่กำลังมองหารถสวยๆ ดีๆแบบนี้ มาที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะครับมา หลายๆคนนะครับคงอยากจะทราบแล้วล่ะว่ารถสวยขนาดนี้ ราคาจะแพงหรือเปล่าราคาจะแรงหรือเปล่านะครับ บอกไว้ก่อนครับคุณผู้ชมว่ารถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับเราคัดแล้วคัดอีกเลือกแล้วเลือกอีกนะครับให้เป็นรถที่สวยแล้วก็ตอบโจทย์นะฮะสำหรับการใช้งานสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถที่นี่ครับคันนี้ครับ Toyota Hilux REVO นะครับ 2.4 ปี 2015 นะครับ คันนี้นะครับมีตู้แห้งอะไรเรียบร้อยครบหมดเลย มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับนำเสนอคุณผู้ชมนะฮะในราคาเพียงแค่ 379,000 บาทคุณผู้ชม 379,000 บาทสำหรับคันนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับรถสภาพเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง นะครับและที่สำคัญครับออปชั่นภายใน อย่างหรูอย่างดีเลยนะสำหรับคันนี้ 379,000 บาทครับโทรมาครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับโทรก่อนได้ก่อนแล้วที่สำคัญมีรถไปวิ่งก่อนคุณได้เปรียบรวยก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเป็นไทยไม่บอกนะเพราะฉะนั้นคันนี้ใครเห็นคลิปนี้ก่อนรีบโทรมาครับเบอร์โทรขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ อยากจะเป็นเศรษฐีก่อนใครรีบโทรมาที่นี่ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับใครที่ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการติดตามรถสวยๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน 5 ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด 20,000 บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ 1. สแกน QR Code และกดเพิ่มเพื่อน 2. กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ 3. ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ 4. ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง 5. เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่น และกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ